ให้ประทานชีวิตแก่บิดาของเรา จึงหมอบลงแทบบาทมูลของพระราชาแล้วก็คร่ำครวญ นะพระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศความข้อนั้น จึงตรัสว่า พระวสุรราชนัดดากลิ้งไปกลิ้งมา เฉพาะพระพักตร์พระราชา กราบทูลว่าขอเดชะข้าพระองค์ยังเป็นเด็ก ไม่ถึงความเป็นหนุ่ม ขอพระองค์ทรงโปรดอย่าได้ฆ่าพระบิดาของข้าพระองค์เลยโอ้ย นะ หลานมาอ้อนวอนแล้วว่ายังเด็กอยู่อะแล้วฆ่าพ่อแล้วจะอยู่ยังไงอะ ปู่แก่แล้วปู่น่าจะตายก่อนเนาะปู่น่าจะตายก่อนเนาะ ปู่น่าจะฆ่าปู่แล้วเพื่อให้หลานไปสวรรค์เนาะ มันอะไรกันเนาะ เออมาฆ่าพ่อเขาแล้วลูกจะอยู่ยังไง อธิบายว่า คำว่าข้าพระองค์ยังเป็นเด็กไม่ถึงความเป็นหนุ่ม คือ พวกข้าพระองค์ยังเป็นเด็กเล็กไม่ถึงความเป็นหนุ่มเลยขอพระองค์อย่าได้ฆ่าพระบิดาของข้าพระองค์ ด้วยความเอ็นดูกรุณากันมีบ้างไหมเนี่ยแม้ในพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด มีบ้างไหมเนี่ยเมตตากรุณานะท่านผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย ไม่มีเลย โอ้เราไปหาความกรุณาจากใครดีเนี่ย คุณต้องสร้างขึ้นมาเอง คุณจงกรุณาต่อไอ้คนที่มันเลว ไอ้คนที่มันมีโทสะมีอหิงสา มีวิหิงสาไม่ใช่อหิงสามีวิหิงสาเถิดอย่าไปคิดหวังจากคนอื่นเลย คุณอยากได้กรุณาจากผู้อื่นอย่าไปคิดคุณสร้างขึ้นมา คุณอยากได้เมตตาคุณจงสร้างขึ้นมาอย่าไปหวังนะไอ้พวกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนะ ใส่หัวโขนแล้วมันจะมีความเมตตากรุณามันไม่เคยใส่นะหัวโขนพรหมวิหารสี่มันไม่เคยใส่หรอกไอ้พวกนี้ มันไม่เคยใส่หรอกอริยทรัพย์เจ็ดหัวโขนนี้ไม่เคย กูจะใส่แต่ทรัพย์ คือโภคทรัพย์มีทองคำมีเพชรมีพลอยมีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์นี่กูใส่ แต่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากูไม่ใส่ อริยทรัพย์ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญากูฆ่าทิ้งเลยนะทรัพย์เหล่านี้กูเผาทิ้งหมด บารมีสิบนี่ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขานี่กูไม่เอาทั้งสิ้น นี่ โอ้เราต้องทำเองเนาะ อย่าไปขอจากพวกมัน ไปขอ ลม กับน้ำทะเลยังจะดีสักกว่า ไปขอความเมตตา กับคนพาลคนชั่วทั้งหลาย พระราชาทรงสดับเสียงคร่ำครวญของพระวสุระนั้นแล้วมีพระหทัยประดุจจะแตกทำลายแล้ว โอ้หลานมาร้องตรงหน้าร้องไห้ แล้วทำไม ทรงสวมกอดพระราชนัดดามีพระเนตรเต็มไปด้วย พระอัศสุชนเต็มด้วยน้ำตาแล้วก็ตัวเองทำเองอะไร ตรัสว่าหลานรักเจ้าจงได้คืนลมหายใจเถิดปู่จะปล่อยพ่อเจ้า แล้วก็ทรงกล่าวพระคาถาว่า เออความรัก หลานมันแรงเนาะ เออเอาละไม่เอาสวรรค์เสวยไม่เอาแล้วนะนะ วสุระนั่นพ่อเจ้าเจ้าจงไปพร้อมกับบิดาเจ้าพร่ำเพรื่ออยู่ในพระราชวัง ย่อม ให้เกิดความทุกข์แก่ปู นัก จงปล่อยพระราชกุมารทั้งหลายณบัดนี้เราขอเลิก การเอาบุตรบูชายัน กันดาหาละพามไม่ยอมเนาะโอ้ย มากล่าวอีกว่าข้าพระองค์ได้ทูลไว้แล้วในการก่อนเที่ยวว่าการบูชายันนี้ทำได้ยาก ให้เกิดความยินดีได้แสนยาก บัดนี้พระองค์ทรงกระทำยันที่ข้าพระองค์ตระเตรียมไว้แล้วให้กระจัดกระจายเพราะเหตุไร ชนเหล่าใดบูชายันเองก็ดี และชนเหล่าใดให้ผู้อื่นบูชายันก็ดี อันหนึ่งชนเหล่าใดอนุโมทนามหายันเช่นนี้ ของบุคคลผู้บูชายันอยู่ก็ดีชนเหล่านั้นทั้งหมดย่อมไปสู่สุคติจริงๆแล้วเราก็ ควรจะฆ่ากันดาหาละนี้ก่อนทำไมอ่ะ ก็เพราะว่า ถ้าฆ่ามันแล้วไอ้ความคิดความเห็นอะไรเหล่านี้มันก็ไม่เกิดขึ้นนะ นะแต่ปล่อยให้มันเป็นใหญ่อยู่ได้เนาะโอ้ มีศาสดา ที่มีความเห็นผิดเหล่านี้เกิดขึ้นในโลก เราจะอยู่กันยังไงเนี่ย เป็นผู้หว่าน ยาพิษให้เต็มโลกไปเลยเนี่ยความเห็นผิด ทั้งหมดเหล่านี้ ฆ่าลูกฆ่าเมียเนี่ยไปสวรรค์ ใช้ให้คนอื่นฆ่าลูกฆ่าเมียก็ยิ่งไปสวรรค์ ชื่นชมยินดีอนุโมทนาที่เขาฆ่าลูกฆ่าเมีย เราก็จะได้ไปสวรรค์โอ้ตายตาย อืม แล้วถ้าเผื่อคนไม่มีลูกมีเมียทำไงดีเนี่ย อาตมาไม่มีลูกมีเมีย ตกนรกตายโหงเนาะ ไม่ได้แล้ว ฮะ ไปสวรรค์ไม่ได้ทำไม อ้าวก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีลูกไม่เมีย ก็ต้องไปอนุโมทนา เขาฆ่าลูกฆ่าเมียกันอ่ะ ไปอนุโมทนาอย่างนั้นแล้วแน่ใจได้ยังไงว่าจะได้ไปสวรรค์นะ ฮะ แน่ใจได้ยังไงไม่ใครทำเป็นตัวอย่างให้มาบอกกันบ้างเนาะ อืม ฝ่ายพระราชาผู้มืดเขลา ก็เชื่อซะอีกนะ ก็ให้ราชบุรุษไปจับกุมพระราชบุตร ทั้งหลายมาอีกครั้งหนึ่งตามคำของกันดาหารพราหมณ์นั้น เพราะเหตุนั้นกันดาหารพราหมณ์จึงคิดว่าอ้าว มันก็เลยคิดว่ายุ่งยากตายโหงจะฆ่าสักทีนี่นะต้องฆ่าให้มันเร็วๆหน่อยพระราชาพระองค์นี้ใจอ่อนประเดี๋ยวให้ปล่อยประเดี๋ยวให้จับ พระราชบุตรทั้งหลายพระองค์จะปล่อยพระราชบุตรทั้งหลายตามคำของทารกทั้งหลายอีก อย่ากันนั้นเลยเราจะหาเราจะพาพระองค์ไปสู่หลุมยันเสียเลยดังนี้ จึงกล่าวคาถาเพื่อจะให้พระองค์เสด็จไปในที่นั้นว่าข้าแต่พระเจ้าเอกราช ข้าพระองค์ตระเตรียมยันแล้วด้วยแก้วทุกอย่างตกแต่งไว้แล้วเพื่อพระองค์ขอเดชะ เชิญเสด็จออกเถิดพระองค์ทรงบูชายันแล้วเสด็จ สู่สวรรค์จักทรงบันเทิงพระหฤทัย ไปที่หลุมเลยจะได้ฆ่าเร็วๆอธิบายว่าข้าแต่มหาราช ยัน การฆ่า คนและบูชาเนี่ย ข้าพระองค์ตะเตรียมตกแต่งแล้วด้วยแก้วทุกประการเพื่อพระองค์บัดนี้เป็นเวลาที่พระองค์จะเสด็จไปเพราะฉะนั้นขอพระองค์ จงเสด็จออกไปบูชายันแล้วไปสู่สวรรค์ทรงบันเทิงพระฤทัย ครั้นในเวลาที่เขาพาพระโพธิสัตว์ไปยังหลุมเป็นที่บูชายัน นางห้ามทั้งหลายของพระโพธิสัตว์นั้นก็ได้ออกไปพร้อมกันอ้าว พระชายานางสนมอะไรก็ต้องไปด้วยแหละงานนี้ไปที่หลุมนะ เออ หลุมก็คงจะใหญ่พอสมควรนะนะ คนตั้งเยอะตั้งแยะนี่ ไปฆ่าในหลุมนั่นแหละนะ พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศความข้อนั้นจึงตรัสว่าหญิงสาวเจ็ดร้อยนาง ผู้เป็นชายาของจันทกุมาร ต่างสยายผมแล้วร้องไห้ดำเนินไปตามทาง ส่วนพวกหญิงอื่นๆ ออกแล้วด้วยความเศร้าโศกเหมือนเทวดาในนันทนวันต่างก็สยายผมร้องไห้ไปตามทาง เปรียบเทียบเหมือนเทวดาออกนะออกจากสวรรค์เสียใจ นี่ก็เหมือนกันนะร้องไห้ นะร้องกันทำไมเนี่ย ตัณหามันเป็นเหตุเนาะก็มันรักอ่ะเนาะ นี่แหละ ที่เราสวดทุกวันน่ะชาติปิดุขาชราปิดุขามรณัมปิดุขัง โสกปริเดวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโค ยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาดานาคันตาทุกขา สรุปแล้วอุปาทานขันธ์ห้านี้มันมีแต่ทุกข์เกิดตั้งอยู่ดับไปเท่านั้นไม่มีอะไรหรอก มึงรักมันยิ่งรักมันเท่าไหร่ยิ่งน้ำตาไหลมากเท่านั้น ก็ร้องกันไป นะ ไม่มีอะไรในวัฏสงสารนี้นอกจากน้ำตาน้ำเลือดน้ำนม มากกว่ามหาสมุทร ที่ถมไม่เต็มด้วยน้ำเค็มนะ ก็เหมือนกันวัฏสงสารนี้ถมไม่เต็มด้วยน้ำเลือด น้ำ ตาและก็น้ำนม เต็มไปหมด อธิบายว่าเหมือนเทวดาในนันทนาวันก็คือเทวดาทั้งหลายก็ห้อมล้อมเทพบุตรผู้ มีอันจะต้องตายเป็นธรรมดาในนันทนาวัน เทวดาตาย เขาก็มี นิมิตเครื่องหมายอยู่นะ พวกเทวดาก็มาห้อมล้อมแล้วก็ กล่าวสอนนะ ต่อแต่นั้นหญิงเหล่านั้นลำพันว่าพระจันทกุมารและพระสุริยกุมาร ทรงผ้าแคว้นกาสีอันขาวสะอาดประดับกุณฑล ไล้ทากฤษณาและจุนแก่นจันทร์ถูกราชบุรุษนำไป เพื่อบูชายันของพระเจ้าเอกราชเราลองนึกภาพดูนะใครน่าจะมาทำเป็นหนังนะ นำทำเป็นหนัง อะไรอะ เจมส์คาเมรอน สร้างอวตารเอามาสร้างเรื่องนี้บ้างดิ เรื่องนี้มันเรื่องจริงยิ่งกว่าจริงอีกไอ้อวตารเนี่ยโกหก คนดูกันหน้าดูนี่เรื่องจริงไม่มีใครดูนะ แต่เราก็กำลังเป็นอยู่นะ เราก็เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เนี่ยแหละ ก็ถูกเขานำไปฆ่าเนี่ยอาตมาก็ถูกนำมาแล้วนี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกปีแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องถูกฆ่าแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีใครร้องไห้เลยนะอาจจะสมน้ำหน้าแล้วนะ มึงตายตายไปซะเร็วๆเด้อนะแต่ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะ เป็นนักโทษประหารถูกนำไปฆ่าแต่ยังดีใจหัวเราะเอิกอัก โกนุฮาโซกิมานันโด นิจังปชาลิเตสติอันทการเรนะโอนัตถาปฏิปังนคเวสตา ละเริงอะไรกันหนอยินดีอะไรกันในเมื่อโลกสันนิวาสถูกไฟไหม้ลุกโพลงแล้วเป็นนิจท่านทั้งหลายถูกความมืดครอบงำแล้ว เหตุไฉนจึงไม่แสวงหาดวงประทีปเล่า นะ ถูกความมืดครอบงำเดินหลับตา ไม่ยอม แสวงหาดวงไฟเนาะอืมเอา พระจันทกุมารและพระสุริยะกุมารเนี่ยหญิง นางห้ามแหละ ลำพันว่า ทรงผ้าแคว้นกาสีอันขาวสะอาดประดับกุณฑล ไล้ทากิษณาและจุนแก่นจันทร์ถูกราชบุรุษนำไป ทำความเศร้าพระหฤทัยให้แก่พระชนนี พระจันทกุมารและพระสุริยะกุมารทรงผ้าแคว้นกาสีอันขาวสะอาดประดับกุณฑลไล้ทากิษณาและจุนแก่นจันทร์ถูกราชบุรุษนำไป ทำความเศร้าใจให้แก่ประชุมชนโอ้ เราจะไปตายนี่นะ ถ้าถ้าถ้าเผื่อว่าถูกจับไปตายอย่างเงี้ยจับไปฆ่าอย่างเนี้ยมันเห็นเห็นมันก็เศร้าโศก แต่ถ้าไม่ ไม่ได้นึกถึงเรื่องความตายเลยมรณสติไม่มีเลยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะต้องไปตาย ทั้งๆที่มันต้องไปตายนะแต่มันไม่รู้มันก็ไม่เดือดร้อน พวกญาติของเราคนทั้งโลกเนี่ยมันกำลังไปตายอยู่ตัวมันเองไม่รู้นะมันก็ไม่เดือดร้อนไอ้ญาติทั้งหลายเพื่อนทั้งหลายมิตรทั้งหลายคนที่อยู่ร่วมทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าจะต้องตาย ก็เลยไม่เดือดร้อน แต่เมื่อไหร่อ่ะ เกิดรู้ขึ้นมาว่าอ้าวนี่เฮ้ย กูกำลังจะไปตายเลยวันนี้อ้าวคราวนี้เดือดร้อนเลย พระจันทกุมารและพระสุริยกุมารเสวยพระกยาหารอันปรุงด้วยรสเนื้อสนาน สะสงพระกายดีแล้วประดับกุณฑลไร้ทากิษณาและจุนแก่นจันทร์ถูกราชบุรุษนำไปเพื่อบูชายันของพระเจ้าเอกราช ดูสิ ล่ำไรลำพันกินอาหารกินไปทำไมแต่งตัวให้มันสวยทำไมจะต้องไปตายแล้ว คนเราก็บ้าๆบอๆเนาะ นะ พระจันทกุมารและพระสุริยกุมารเสวยพระกยาหารอันปรุงด้วยรสเนื้อ สนานสะสงพระกายดีแล้วประดับกุณฑลไร้ทากิษณาและจุนแก่นจันทร์ถูกราชบุตรนำไปทำความเศร้า ผ้าฤทัยให้แก่พระชนนีเออแต่งให้สวยก่อนนะกินให้อิ่มก่อนนะ นะดู หนังดูละครอะไรให้มัน สุขใจเต็มที่ก่อนแล้วก็ไปตายเอาไหมล่ะ อืมก็เอาอยู่นะ นี่แหละ พระจันทกุมารและพระสุริยกุมารเสวยพระกยาหารอันปรุงด้วยรสเนื้อ สนานสะสงพระกายดีแล้วประดับกุณฑลไร้ทากิษณาและจุนแก่นจันทร์ถูกราชบุรุษนำไป ทำความเศร้าใจให้แก่ประชุมชนนี่ ในการก่อนพวกพลช้างกองทัพช้างย่อมตามเสด็จ พระจันทกุมารและพระสุริยกุมารผู้เสด็จขึ้นคอช้างตัวประเสริฐวันนี้ พระจันทกุมารและพระสุริยกุมารทั้งสองพระองค์เสด็จดำเนิน ด้วยพระบาทเปล่าในการก่อนพวกพลม้า ย่อมตามเสด็จพระจันทกุมารและพระสุริยกุมารผู้เสด็จขึ้นหลังม้าตัวประเสริฐวันนี้พระจันทกุมารและพระสุริยกุมาร ทั้งสองพระองค์เสด็จดำเนินด้วยพระบาทเปล่า ในการก่อนพวกพลรถย่อมตามเสด็จพระจันทกุมารและพระสุริยกุมารผู้เสด็จขึ้น ทรงรถอันประเสริฐวันนี้พระจันทกุมารและพระสุริยกุมารพระองค์ ทั้งสองพระองค์เสด็จดำเนินด้วยพระบาทเปล่า จริงๆเราก็มาอะไรกันตัวเปล่าทั้งนั้นนะเนาะ แต่มาแล้วเนี่ยไม่ยอมตายเปล่านั้นพยายามหานู่นหานี่หานั่นอะไรให้เต็มไปหมดเลย นะแล้วมันเอาไปได้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เอาละเอาก่อนตัณหาไม่สนใจหรอกนะตัณหามันเป็นตัวอยากได้มันก็เอาก่อนแต่ปัญญามันเป็นตัวกำหนดรู้มันไม่เอาแต่มันมันมาไม่ค่อยได้ปัญญาไม่ค่อยมาเพราะว่าคุณไม่ได้ไปฟังธรรมคุณไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมมันไม่มาหรอก ในการก่อนพระจันทกุมารและพระสุริยกุมารราชบุรุษเชิญเสด็จออกด้วยม้าทั้งสอง ด้วยม้าทั้งหลายอันตกแต่งด้วยเครื่องทองวันนี้พระจันทกุมารและพระสุริยกุมารทั้งสองพระองค์ เสด็จดำเนินด้วยพระบาทเปล่าไม่มีกองทัพรถ กองทัพสี่อย่างมีช้างมีม้าเนี่ยไม่มาแล้วนะ จะไปตายแล้วนี่แล้วจะทำยังไงดีอ่ะ เออ เราจะไปตายแล้วเราทำยังไงดีนะไม่มีกองทัพอะไรมาช่วยก็กองทัพบุญไงกองทัพบารมีไง กตัญญูบุญเนรคุณบาปตราบถึงนิพพาน สุดยอดมหัศจรรย์ชีวิตนะไม่ต้องไปสนใจหรอกไม่มีใครมาก็ไม่เป็นไร สมาทานบุญกิริยาวัตถุสิบบารมีสิบ กุศลกรรมบทสิบนี่เอาไว้ชีวิต เอาไว้เป็น กองทัพบุญไว้สู้กับ กองทัพมัจจุราชเนี่ย ก็ เนื้อความมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เมื่อหญิงเหล่านั้นปริเทวนาการอยู่อย่างนั้นนั่นแหลราชบุรุษนำพระโพธิสัตว์ออกจากพระนคร ในการนั้นทั่วพระนครก็ปั่นป่วนขึ้นมาอีกชาวพระนครปรารภเพื่อจะออกจากพระนคร จะออกไปดูนะ เมื่อมหาชนกำลังออกไปประตูทั้งหลายไม่เพียงพอมันออกได้น้อย กันดะหาระพราหมณ์เห็นคนมากเกินไปจึงคิดว่าใครๆจะรู้ว่าเหตุอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวมันวุ่นวาย จึงสั่งให้ปิดประตูพระนครเสียมหาชนเมื่อออกไปไม่ได้ ก็พากันร้องอื้ออึงอยู่ใกล้ๆสวนแห่งหนึ่งซึ่งมีอยู่ริมประตูภายในพระนคร ฝูงนกทั้งหลายพากันแตกตื่นด้วยเสียงอื้ออึงนั้น ก็บินขึ้นสู่อากาศมหาชนเรียกนกนั้นๆแล้วพร่ำเพรื่อ กล่าวว่า